สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอวิธีการทำน้ำเฉาก๊วยครับ หอมหวานเย็นชื่นใจ ดับกระหายคลายร้อนได้ดีเลยครับ วันนี้เราใช้เฉาก๊วย ห้าร้อย กรัมเป็นชนิดแข็งนะครับ ใบเตย ห้า ใบ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี สองร้อย กรัม น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ขูดเฉาก๊วยให้เป็นเส้นครับ เฉาก๊วยจะมีอยู่สองแบบคือเฉาก๊วยแข็งและเฉาก๊วยนิ่มครับ ขูดเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ตามต้องการเลยครับ เฉาก๊วยที่นำมาขูดเป็นเส้นจะต้องเป็นเฉาก๊วยแข็งครับ เส้นที่ขูดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตั้งน้ำเปิดเตา สามพัน มิลลิลิตร ใส่ใบเตยลงไปเลยครับ ต้มจนเดือดและมีกลิ่นหอมแล้วก็นำเอาใบเตยออกไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ใส่เฉาก๊วยที่ขูดไว้ลงไปครับ เติมน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี สองร้อย กรัม น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกนะครับ พอเดือดแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ พักให้คลายร้อนสักครู่ครับ แยกเส้นออกเพื่อชั่งน้ำหนัก เราจะใส่เส้นให้ได้เท่ากันทุกขวดครับ ใส่เส้นเฉาก๊วยประมาณขวดละ ห้าสิบ กรัม ถ้าทำขายให้ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ครับ จากนั้นก็เติมน้ำเฉาก๊วยครับ กดฝาลงและบิดไปทางซ้ายจนสุด บรรจุได้ทั้งหมด สิบสาม ขวดครับ ขนาดขวดละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นำแช่ตู้เย็นหรือใส่ถังน้ำแข็งไว้ครับ สูตรนี้ความหวานพอดีพร้อมดื่มได้เลยโดยไม่ต้องเติมน้ำแข็งครับ หรือถ้าชอบแบบใส่น้ำแข็งเติมความหวานอีกนิดหน่อยตามชอบครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ